ผ้าเนี่ยเป็นกฐิน สำหรับอย่างอื่นเป็นบริวาร อย่างเงินที่บรรดาท่านพุทธบริษัทให้มาแล้ว ต่อไปชาติหน้าก็จะมีเงินคับคั่ง ฐานะดีไม่น้อยกว่ามหาเศรษฐีทุกคนถ้าบังเอิญต้องเกิดนะ แต่การที่สองการถวายผ้าเนื่องในการสังฆทานก็ดีกฐินก็ตาม เทวดาเคยถามพระพุทธเจ้าว่าการให้อะไรชื่อว่าให้ผิวพรรณพระเจ้าบอกว่าการให้ผ้าผ่อนทนสบายเป็นการให้ผิวพรรณ คำว่าให้ผิวพรรณหมายความให้ผิวพรรณสวยนั่นคือการถวายผ้า ประการที่สามญาติโยมถวายพระพุทธรูป เมื่อกี้อย่าลืมว่าผิวสวยนะแต่ตัวเองอาจจะไม่สวยก็ได้ สวดทรงนะ นี่การถวายพระรูปถ้าเป็นเทวดาหรือเป็นนางฟ้าหรือพรหมจะมีแสงสว่างมาก ถ้ามาเกิดเป็นคนก็จะเป็นคนมีสวดทรงสวยมาก เป็นว่านานว่าอานิสงส์ที่ญาติโยมต้องการหนึ่งมีสวดทรงสวยได้แล้ว แต่การที่สองมีผิวพรรณสวยก็ทำแล้ว แต่การที่สามการมีทรัพย์สมบัติมากก็ทำแล้ว แล้วก็ของทุกอย่างที่ญาติโยมทำครบถ้วนทุกประการ ทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยของพระนิพพานโดยตรง